ต่อไปนี้จะเป็นการสาธิตการสมัครสมาชิกของ YouTube นะครับ ก่อนที่เราจะนำวิดีโอส่งขึ้นบน YouTube ได้ เราต้องสมัครสมาชิก เราต้องเป็นสมาชิกของ YouTube เสียก่อนนะครับ การสมัครสมาชิกของ YouTube ก็คือการสร้างบัญชีของเราบน YouTube นั่นเองนะครับ วิธีการสร้างบัญชีใหม่นะครับ ก็ให้มาที่ Create Account นะครับ ตัวนี้ หลังจากที่เราสร้างบัญชีแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะเข้าไปใช้บริการโดยการ Sign in ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะสร้างบัญชีใหม่ก่อน คลิกไปที่ Create หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมาที่หน้าจอนี้นะครับ หน้าจอนี้ก็จะเป็นการให้เราระบุข้อมูลต่างๆนะครับ Username ที่จะใช้ก็คือชื่อที่เราจะใช้บน YouTube เนี่ยนะครับ ให้เลือกเอาหนึ่งชื่อ ผมจะใช้คำว่า C R N F E นะครับ ห้าห้า นะครับ ประเทศไทยตรงนี้นะครับ วันเดือนปีเกิดของเรานะครับ ตั้งแต่เดือน เดือนอะไรก็ใส่ไปนะครับ วันที่เท่าไหร่นะครับ ปีตรงนี้เป็นปีคริสตศักราชนะครับ ให้เอา ห้าสี่สาม ไปลบออกจากปีเกิดนะครับ ก็จะได้ปีเกิดที่เป็นคศระบุเพศไปนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ข้อความนี้เขาบอกว่า let others find my channel on YouTube if they have my email address ถ้าหากว่าใครก็ตามที่เขามี email address ของเรานะครับ ก็ให้สามารถมาหาเราได้ที่นี่นะครับ อันนี้ก็ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของข้อตกลงเบื้องต้น ข้อตกลงเบื้องต้นเนี่ยที่สำคัญมากเลยนะครับ ก็คือเราจะต้องเคารพในลิขสิทธิ์ของวิดีโอที่ส่งขึ้นมา เพราะฉะนั้นจะนำวิดีโอที่เป็นลิขสิทธิ์ของคนอื่นเนี่ยและส่งขึ้นบน YouTube เนี่ยไม่ได้นะครับ ต้องเป็นวิดีโอที่เราทำขึ้น หรือว่าจะเอาวิดีโอของรายการทางโทรทัศน์รายการอะไรพวกนี้นะครับ ไม่ได้นะครับ นอกจากเสียว่าเราเป็นเจ้าของจึงจะทำได้ นั่นเป็นประการสำคัญเลย นั่นเป็นข้อตกลงเบื้องต้นที่สำคัญของ YouTube นะครับ เราต้องคลิกตกลงนะครับ คลิกยอมรับ คลิกไปหนึ่งครั้ง ก็จะเปิดมาหน้านี้นะครับ ถ้าหากว่าเรามีอีเมลของ Google เนี่ย เราสามารถจะใช้อีเมลของ Google นะครับ sign in เข้ามาได้เลย สมัครเข้ามาเป็นสมาชิก หรือสร้างบัญชีที่นี่ได้ทันที โดยไม่ต้องมา กรอกข้อมูลทางนี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้อีเมลของ Google เนี่ย เข้ามาทางนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เพราะว่า Google เขาเป็นเจ้าของ YouTube นะครับ ก็เลยใช้ด้วยกันได้ ทีนี้ผมจะลองใช้ทางนี้ดูนะครับ สมมติว่าเราไม่มีอีเมลของ Google เราก็ใช้อีเมลของเรานะครับ ให้เลือก password ที่จะเข้าที่นี่นะครับ พิมพ์ไปสองครั้ง YouTube จะประเมินว่า password ที่เราพิมพ์เข้าไปเนี่ยใช้ได้ดีไหม ถ้าคำว่า strong ตรงนี้นะครับ ก็แสดงว่า password ที่เราใช้เข้าไปนั้นดีแล้วนะครับ ตรงนี้ต้องพิมพ์ข้อความที่เห็นนะครับ อันนี้เป็นมาตรการในการป้องกันไม่ให้ใช้เครื่องในการสมัครทีละเยอะๆนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วก็คลิก Create New Account นะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการสมัคร เป็นสมาชิกของ YouTube นะครับ จะสังเกตได้ว่าขณะนี้เรา sign in เข้ามาแล้วนะครับ ใช้ชื่อนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือการ ออกไปนะครับ ผมจะ sign out ออกไปก่อน หลังจากที่เราสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ก็ต้องไปยืนยันการสมัครที่ในอีเมลของเรานะครับ ผมสมัครที่ชัยโยก็ต้องไปเปิดอีเมลของชัยโยเมลนะครับ เพื่อที่จะยืนยันมา เมื่อมาที่ชัยโย ดอท คอม หรือว่ามาที่อีเมลที่เราสมัครไว้แล้วนะครับ จะเห็นว่ามีอีเมลหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นอีเมลใหม่ที่เข้ามา ให้เรา ยืนยันตอบรับไปนะครับ ให้เราคลิกที่นี่นะครับ เพื่อยืนยัน จะสังเกตได้ว่ามีคำว่า YouTube อยู่ด้วยนะครับ ก็คือเขาจะก่อนที่เราจะใช้งาน <laughs> ต้องยืนยันตรงนี้ก่อนนะครับ คลิกไปหนึ่งครั้ง ก็จะเสร็จนะครับ เรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่จะ sign in เข้าไปตรงนี้ได้นะครับ ผมจะใช้ชื่อเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ตรงนี้ถ้าเราคลิกเอาไว้เนี่ยแสดงว่าเปิดมาทีไรก็จะเข้าได้เลยนะครับ ถ้าเราออก เวลาที่เราเข้ามาจะเข้าไปที่ YouTube เนี่ย ก็จะต้องพิมพ์ username แล้วก็ password ทุกครั้งนะครับ อันนี้ผมจะเอาออกนะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งเพื่อที่จะ เข้าไปใช้งาน ครับนี่ก็เป็นเสร็จสิ้นกระบวนการสมัครนะครับ แล้วก็การยืนยัน การสมัครสมาชิกของ YouTube ก็มีเท่านี้ครับ